สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมีลูกพีชมาอวดค่ะ เขาเรียกว่าลูกท้อแม่นบ่พี่น้อง ของ Japanese ลูกบักใหญ่เลยพี่น้อง แล้วก็มีลูก อันนี้มะเขือเทศ ลูกบักใหญ่คือกันพุ่นล่ะใหญ่กว่ากำปั้นพี่น้องจ๋าค่ะ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ล่ะ400เยนบ่อันนี้600เยนค่ะพี่น้อง อยากรู้ว่ามันแซ่บบ่ก็เลยซื้อมา <laughs> ลูกหนึ่งพี่น้องจ๋าสิมาซิมเลยเด้สิซิมเบิ่งมันกำลังนิ่มกำลังดี หวานมากเลย อร่อยพี่น้อง น้ำไหลออกแล้ว อืม อืม อืมแซ่บอยู่พี่น้อง อืม มีคนหัวเราะพี่น้องจ้ะ <laughs> ติดฟันของนะขออภัยคือมื้อนี้นะพี่น้องเมื่อวานนี่ไปต่างจังหวัดย่างเมียคักหลายไกด์พาย่างเบิดประมาณ20-30กิโลคิดว่าสาวเดียวดิเนี่ย ตึงฮ้อนตึงฮ้อนจนว่าเท้าแบบตีนนะพี่น้องมันนั่นมันพองมีน้ำอะนะกลับมาฮอดห้องต้องเจาะน้ำไหลเละๆออกพี่น้องเอ้ยโอ้ยแบบ <laughs> ที่นี่มื้อนี้เจ็บตีนมันย่างบ่ไหวก็เลยแบบไปหาเลาะแถวๆนี้แหละมื้อนี้ไปซื้อกรรไกรมาพี่น้องจ๋าซื้อกรรไกรไอ้ตัดผมแล้วก็กรรไกรฟันปลาเนาะเขาเจ้าเฮ็ดดีดีที่ร้านเขาเจ้านะเขาเจ้าเฮ็ดเองขายเองนะยี่ห้อก็แบบขึ้นชื่อของ Japan นั่นแหละราคาแบบแพงๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ๋าค่ะก็ราคา60,000เนาะ60,000 6,000 60,000 60,000 60,000กับ4,000กว่า4,800 60,000 60,000เยนนะรวมแล้วกับแบบแสนกว่าแบบลดภาษีแบบ tax refund นะไม่ใช่ tax refund ไอ้ duty free นะลดให้แล้วเหลือ104,000เนาะ104,000เป็นเงินไทย เป็นเงินนิวซีแลนด์กัน1,200ดอลเป็นเงินไทยก็24,000 24,000ค่ะพี่น้องค่ะค่ะก็ถือว่าซื้อเป็นของขวัญให้เจ้าของพอกลับไปแล้วก็สิได้เฮ็ดงานลุยงานนะพี่น้องจ๋าค่ะคือแบบว่าเฮาเป็นช่างเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิฮักแพงไอ้อุปกรณ์เฮาอย่างคักเลย เท่ากับชีวิตเฮาเลยล่ะแพงเท่าใดก็กัดฟันซื้อมันอยากได้เพราะว่ารู้เลยว่าอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดดีนะบ่ว่าจะเป็นแบบ เป็นดาบเนาะพี่น้องเนาะ เป็นดาบซากุระ หรือว่าเป็นมีดนะ เขาเจ้าก็สิแบบตีอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งสมัยโบราณมาแล้วเนาะ ค่ะ ทีนี้เฮาก็เลยแบบซื้อเอา แต่ว่าที่เฮาซื้อเนี่ยแบบประมาณแบบบ่แพงเด้พี่น้องจ๋า ประมาณบ่แพงคักนะ ถูกกว่านี้นิดนึงก็มี แต่ว่าแพงๆ มากๆ มากๆ มีอีกเยอะเลย แต่ว่าทุนเราไม่ถึง เอาส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ พอกลับไปพอได้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็หนึ่งเฮาก็ภูมิใจพร้อม สองเฮาแบบมาเที่ยว มาเที่ยวแล้วซื้อแนวที่เฮาใช้ได้นะ ซื้อแนวที่เฮาใช้ได้ไปทำงาน ไปต่อทุนเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อทุน <laughs> ค่ะ จะได้แบบมีเงินเข้ามาเนาะ เงินเสียไปไม่ได้เสียฟรีเนาะพี่น้องเนาะ ได้ของดีๆ มา เขาเจ้าเฮ็ดจนว่าล้าเนาะ ค่ะ นอกจากมากินลูกพีชลูกแพรเนี่ย ลูกนี่ให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เว้าให้ฟังว่ามื้อนี้ไปเฮ็ดหยังมาเนาะ หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวเนาะ ไปกินข้าว ไปกินเนื้อของญี่ปุ่นค่ะ เสร็จแล้วก็เลยเข้ามาบ้าน ตอนนี้เวลาบ่าย 2 ครึ่งค่ะพี่น้องคะ บอกให้ฟัง คิดถึง คิดถึงค่ะ ก็มีเรื่องหนึ่งที่เศร้าเนาะ แบบพี่ชายอยู่บ้านนะ อยู่บ้านหนองหิน อยู่มหาสารคามอะค่ะ เพิ่นเสียชีวิต ก็ขอแสดงความเสียใจ รู้สึกเศร้าๆ ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าพี่ชายแบบลูกพี่ลูกน้องอะจ้ะ ก็เคยเล่นนำกันมาแต่น้อยๆ นะ เฮียนอยู่ ขออภัย เฮียนอยู่ไกลกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็คล้ายๆ กับว่าเป็นโรคอะไรนะ กระแสเลือดอะ ติดเชื้อประมาณนี้แหละค่ะ เข้าโรงพยาบาลอยู่ประมาณเนาะ ประมาณเดือนหนึ่งเนาะ ท่านก็เสียชีวิตนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งปัจจัยเนาะ ไปร่วมทำบุญนะ อุทิศส่วนกุศลให้พี่ชายเนาะ ขึ้นสวรรค์ไปก่อน <laughs> ไปล่วงหน้าก่อน เดี๋ยววันหนึ่งเราตามไปเนาะ ค่ะ มาเล่าให้ฟังกันค่ะพี่น้อง มาเที่ยวเจแปนก็สนุกอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศก็ค่อนข้างร้อน แต่โชคดีฝนบ่ทันได้ตกจักมื้อเด้เนี่ย คันตกมันก็สิเปียก มันสิย่างยากนะ ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อน เดี๋ยวสิ ดีที่เข้ามาพักผ่อนบ้างเนาะ จะได้แบบไม่หักโหมเกินไปกับการเดินเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่ แล้วก็จะหาเวลาส่งวิดีโอออกไป เพราะว่าทำไมถึงส่งบ่อยๆ เพราะว่ามันเต็มอะ คนชอบถ่ายนะพี่น้องเนาะ พยายามจะเก็บแบบโมเมนต์ทุกโมเมนต์ของชีวิตจริงอะนะ เก็บไปเรื่อยๆ นะคะ ก็เลยแบบถ่ายแล้วมันก็เต็ม เต็มเมมโมรี่ แล้วมันต้องส่งออกไป ถ้าไม่ส่งออกไป ส่งออกไปแล้วก็ล้างออกใช่ไหม แต่ที่ส่งออกไปก็ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด มันก็พยายามเต็มนะ มันก็จะเลยแบบ ก็จะพยายามแบบทั้งตอนเย็นทั้งตอนเช้านะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวกินลูกพีชก่อน แล้วก็จะส่งวิดีโอค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย